สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะทำการ test ไม้นะครับ Power Control นะครับ รุ่นใหม่นะครับอ่า Power Control อี หกห้า แอล เอส นะครับ เป็นสีพาสเทลนะครับ ซึ่งไม้ตัวนี้นะครับ ราคา สองพันแปดร้อยเก้าสิบ เหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ มีไม้มีซองนะครับ ส่วนเอ็นต่างหากนะครับ แต่ร้านเราแถมพันด้ามให้ ซึ่งตัวนี้ออกมาสี่สีนะครับ นี่นะครับ สี่สีนะครับ เป็นสเปคเหมือนกันหมดนะครับ เป็นไม้ก้านกลางนะครับ ไม้ สี่ ยู นะครับ อ่า balance เนี่ย สองร้อยเก้าสิบ นะครับ นี่นะครับ อ่า สองร้อยเก้าสิบ สองร้อยเก้าสิบห้า บวกลบนะครับ ที่เขาเขียน ออกมาสี่สีนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะทำขึ้นทำการขึ้นเอ็นตัวนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมาทำคลิปวิดีโอ test ให้ลูกค้าดูนะครับ ว่าตีแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ไม้รุ่นนี้สวยนะครับ ทรงสวยมากเลยนะครับ น้ำหนักดีมากนะครับ การเบี่ยงการอะไรสปริงดีมากนะครับ ดูแล้วลูกค้าในชอบแน่นอนเลยครับ ว่าตีตีง่ายนะครับ การคืนนะครับ ดีเลยครับ เดี๋ยวผมจะไปทำการ test ให้ดูนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาเข้าสู่การตีให้ดูนะครับ นี่ก็มาดูลูกดาดนะครับ นี่นะครับ ออกแรงนิดเดียวลูกไปแรงมากเลยนะครับ นี่นะฮะ ก็ให้เพื่อนๆพี่ๆดูกันเลยนะครับ ว่าตีแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไม้ให้ตัวดีครับ ดีดตัวดีนะครับ ตอบสนองแรงตีได้ดีนะครับ อันนี้ตีลูกเซฟให้ดูนะฮะ นี่นะครับ
แต่ว่า คือตอนมาเราอ่ะต้องใส่ชุดนักเรียนมาก่อน
ตีชิวๆได้เลยนะครับ ตัวนี้ถึงการแข่งขันได้เลยนะครับ นี่นะครับ ประหยัดงบประมาณไปเยอะเลยนะครับ นี่นะฮะ ตีแบ็คแฮนด์เห็นไหมครับ คือลูกเข้าไปแรงมากนะครับ แบ็คแฮนด์ให้ดูเลยครับ ครับ นี่ตีต่อเนื่องนะครับ อ่าครับผม ไปก็เป็นลูกตบนะครับ นี่นะครับ แรงส่งดีครับ เป็นวัสดุฟูลคาร์บอนครับตัวนี้ ต่อไปผมแบ็คแฮนด์ให้ดูอีกทีครับ นี่นะครับ ดูลูกนะครับ คืนกลับไปหลังถึงหลังนะครับ นี่ครับ โด่งยาวไปถึงหลังเลยนะครับ สะบัดเกร็งนิดเดียวนะครับ ผ่อนแรงการเล่นนะครับ เห็นไหมครับ ลูกตรงออกแม่นมากเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็สั่งได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ